ดูความสู้ชีวิตนะคะ
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่งานกีฬาสีช่องสามนะคะ แล้วตอนนี้เราก็นั่งรออยู่ตรงปากทางเข้าตรงโซน เอ็น นี่คือภาพบรรยากาศก็คืออยากให้ดูภาพบรรยากาศก่อน มันเป็นงานที่แบบฮอตมากๆ งานนี้ฮอตมากๆ ฮอตจริงๆ
เอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว เย่ไป
งานนี้ไม่รู้จะบอกว่าโชคดียังไงเลยอะที่เราเอาร่มมาเพราะว่าทีแรกคิดว่าข้างในอะจะมีร่มแต่จริงๆไม่จ้ะพอเดินเข้าไปแล้วข้างในไม่มีร่มเลยแล้วมันก็ร้อนมากแบบแค่รองเท้าโดนแดดอะก็ร้อนมากอะเท้าแบบร้อนมากร้อนจี๋เลย
ของน้องต้องปั๊มไหมคะ นี่ค่ะ ค่ะ ต้องปั๊มไหมคะ ต้องค่ะ ต้องใช่ไหม ขอบคุณค่ะ ไป เราไปต่อกัน ทีนี้ได้เข้ามาแล้ว แล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนกัน
เออมีร่วงด้วยนะ เพราะว่าบันไดอะมันเป็นสีเดียวกันแล้วก็มันจะแบ่งเป็นบันไดสั้นกับบันไดยาวอะเฮ้ยมันก็เลยมองไม่เห็นแล้วรู้อีกทีก็คือร่วงไปแล้วโชคดีนะคนไม่เยอะอะแอบอายนิดหนึ่งตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่นั่งนะแล้วก็ดูนะเว้ยมันแบบแดดจ้าๆเลยอะตอนบ่ายสองครึ่งอะมันร้อนมากแล้วอัศจรรย์อันเนี้ยก็คือด้วยความที่มันเป็นปูนเนาะมันก็จะเก็บแดดอะเก็บความร้อนก็คือความร้อนมันก็จะขึ้นมาจากปูนข้างล่างด้วยบวกกับแดดแสงอาทิตย์อะที่มันส่องลงมาจากข้างบนน่ะโอ้โฮโคตรร้อนเลยเนี่ยใส่ทั้งหมวกกางทั้งร่มสู้ชีวิตสุดๆ
ดูความสู้ชีวิตนะคะ
แกอันนี้ฉันก็ทำปากร้องไปอย่างนั้นแหละร้องไม่เป็นหรอกเออมันฟังจนมันหลอนหูแล้วไงส่วนอันนี้ก็มารับใบทายผลฟุตบอลนะแล้วเราก็จะมาทายว่าจะเป็นสีพีชหรือสีฟ้า
น้ำ
Miracle Match นะคะ ก็คือเป็นแมตช์หยุดโลก
ครับ
Miracle Music ค่ะ โชว์ว้าวๆจากเหล่านักแสดง และ Miracle Meeting ค่ะ ที่ทำให้คุณนะคะ ได้ใกล้ชิดกับนักแสดงที่คุณรักนั่นเองค่ะ
นั่นเองนะฮะ
Opening Show
สวัสดีครับ ขอเสียงแฟนๆช่องสามหน่อยแล้ว
บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คนหนึ่ง โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ ท้องฟ้าดูช่างกว้างไกล เธอแปลกใจบ้างไหม
ไม่ได้นะครับ โอ้โห อเล็กธีรเดชครับ บอลไปชนด้านข้างตะข่าย
ดูภาพช้ากันอีกหนึ่งทีนะคะ โอ้โห อีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะพี่ปิกะ
ครับแก๊ปจักรินนี่ก็เรียกว่าปิดเสาแรกไว้แล้วนะครับ ในขณะที่เก่งชัชวาลนี่วิ่งมาบีบครับ
เสียงที่กรี๊ดนี่คือเสียงคุณป้าข้างหลังนะ แบบคุณป้าคือเชียร์มันสุดลุ้นสุดแบบกรี๊ดสุดๆแบบโอ้ยอินสุดเลยป้าคะ
มาริโอนะครับล้ำหน้าไปก่อนนิดเดียวเท่านั้นครับ
เจ้านาย
เงินช่องใช่ไหมฮะ
เงินช่องค่ะ ขอพี่สมรักขอคุณดิวคุณยุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคนะฮะ เดี๋ยวทางผู้บริหารต้อง
ต้องคิดแล้วล่ะ
ต้องคิดแล้วนะฮะว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
จริงเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมีโชว์ไง เดี๋ยวจะมี half time show
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปดูความเรียบร้อย
คุณจะไปดูความเรียบร้อย
อยู่แล้ว
คุณจะไปคนเดียวใช่ไหม
อยู่แล้ว
อย่าบอกนะว่าคุณจะไปกับดรจิว คุณจะบอกนะฮะ
ไม่ต้องพูด
ไม่พูดได้ไง ในสคริปต์เขียนไว้
เข้าใจได้
ครับ ส่วนทางด้านกัปตันเกรซกับตันบอยหลายๆคนบอกว่าคึกคักมากครับ มีกำลังใจทั้งคู่เกรซเปิดไปแล้วลูกนี้ได้ไม่ได้โอ้โห ต้องรีบปัดออกหลังเลยครับแล้วเป็นลูกเตะมุมของทีมสีพีช
น้องไอซ์นะคะ น้องไอซ์พานุวัฒน์นะคะเป็นผู้เปิดมานะคะ
กรีดอะกรีดอะกรีดปะกรีดปะเจมาเขาจับมือฉันด้วยอะแกเจมาจับมือฉัน
กัปตันบอย
ดูภาพนี้อีกทีดูภาพนี้อีกทีจากกล้องของคนอื่นแต่มันไม่ค่อยเห็นหรอกแกแต่เจมาเขาจับมือฉันเว้ย
สามหนึ่งนะครับ
มีการเปลี่ยนตัวลงไปนะคะพี่
รักบี้นะครับคุณไปล็อกเอาไว้ขนาดนี้ยังไงก็ต้องฟาวล์ครับ เอาละครับ แล้วจะเป็นคนยิง
หนักกว่าเดิม เจ็บหนักกว่าเดิม
เฮ้ยคุณ แปลว่าตอนนี้สีฟ้ายังนำอยู่
ยังนำอยู่ยังนำอยู่
สี่สาม
แต่เมื่อกี้เหมือนรุมกระทืบเหมือนกันนะใช่ใช่ไหมเขาทำอะไรกัน
เขาอบอุ้มค่ะ
เขาอบอุ้มฮะอบอุ้มฮะ
พี่เจนขา
มาต่อเลยฮะมาต่อเลยฮะ
พี่เจนพี่เกณขา
คนที่สองของผมขอส่งรองกัปตันคุณกัฟครับผม
กับคณาวุฒิครับ ไปแล
ขอเสียง้ให้พี่กั๊กหน่อย
ว
เตรียมตัวมารับเพื่อนด้วยนะสีพีชเตรียมตัวมารับเพื่อนด้วย
สีพีชสีพีชห้า
ทำไมทำไมเป็นสีพีชสีฟ้าอุตส่าห์นำแล้วว่ะแต่พอเตะลูกโทษนะสีพีชดันได้โอ้ยตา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 ยสีฟ้าฉัน
ตอนนี้นะคะประเด็นหลักๆอยากให้ทุกคนรอรับโทรศัพท์
ปีหน้าขอเทรนใหม่หนักๆค่ะแม่แอนขอเทรนสีฟ้าใหม่หนักๆเลยนะจะมาแพ้อย่างนี้อีกไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานนะคะ โทรไปณตอนนี้นะคะ ย้ำนะคะว่าให้เอาโทรศัพท์มาไว้ใกล้ตัวนะคะ
ครับ
ถ้าโทรไปแล้วไม่รับนะคะสิทธิ์จะตกไปเป็นของผู้อื่นนะคะ
มีเวลา สามสิบ นาทีเท่านั้นนะฮะผู้โชคดีครับรอรับสายโทรศัพท์ด้วยครับ ถ้าสมมติว่าหาตัวไม่เจอแพท
เราสองคนแบ่งกัน
เหลือสองนาทีครึ่งเข้าเบรกสุดท้ายนะครับ เป็นการมอบถ้วยรางวัล
ทีมสี พีช
สุดยอดมากๆค่ะ ต้องยอมรับเลยปีนี้ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ
ยิ่งใหญ่จริงๆครับ
ถูกต้องค่ะ
เอาละฮะเดี๋ยวจะเป็นการมอบเหรียญที่ระลึกให้กับทุกท่านต่อเลยนะครับ
ไม่และหลังจากนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ มอบเหรียญนะคะให้กับทุกทุกท่านค่ะ ทั้งทีมสีฟ้าและสีพีชค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยฮะ เป็นอีกหนึ่งปีนะฮะที่สีพีชของเราได้รักษาแชมป์ไว้ได้นะฮะตรงนี้ทุกท่านครับตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะของงานของเราเรียกได้ว่าจัดเต็มความสุขความสนุกทุกวินาทีเลยครับแพท
ถูกต้องค่ะ จะบอกว่าวันนี้นะคะทุกคนนะคะแม้แต่ทีมสีฟ้าที่แพ้ไปแต่วันนี้เขาได้มอบความสนุกและรอยยิ้มให้กับแฟนๆค่ะ ซึ่งสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามค่ะ จะทำหน้าที่มอบความสุขทั้งสาระและบันเทิงอย่างสร้างสรรค์แบบนี้ให้กับคนไทยไปตลอดเลยค่ะ
วันนี้สนุกสนานมากนะครับและหมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะครับปีหน้ากลับมาพบกันใหม่กับห้าสิบห้าปีช่องสามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่เราได้พบกันคือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอคือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์